สำบายดีพี่น้อง สำบายดีพี่น้องสุขุสุคน
ออกจากไปว่างปวงสอนมอนแล้วก็เมื่อ
มาตึกแหพี่น้องมื้อนี้ สิมาตึกแห มากับพ่อใหญ่พี่น้อง เจียงหยัง แคกคักแคกคัก หึ เจียงขี้โก้ขี้เกียจบ่ยัก มาสองคนพี่น้องส่วนนั่น ส่วนคนมาอยู่
เพราะเขาใหญ่
เขาจะสิมานำหลังพี่น้อง มา มาหยังเขามาลุมเอาปลาเขาใหญ่
อ่า
มาลุมเอาปลาเขาใหญ่ว่าซั่นพี่น้อง
เพราะเขาใหญ่อยู่นะหวยนี่
โอ้ย ไปเหล่าควันเนาะ
โอ้
มาเบิ่งนำกันว่าสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง มีคนพ่อปลาเขาใหญ่ล่ะสิมาลุมเอาพี่น้อง สิมาลุมเอาปลาเขาใหญ่ จักสิได้หรือบ่พี่น้องมาลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาส้มนำกันเนาะ อยู่ว่างใดก็ว่างเทิงเพราะว่า
อ่าออกคนละ
ว่างเทิงพี่น้อง หากสิกวนว่างนี่ก่อนพี่น้อง
เฮ็ดผมว่าไงซะก่อน
ทางหลังหั่นนี่ ตึกว่างๆนี่จังขึ้นเทิงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในห้วยพี่น้อง ในโกนห้วย ที่ก็สิเอาเอาเนี่ย เอาเอาอ่อนห่อนจังหน่อยพี่น้องเอ้ย ไปจังหน่อยจังลงพี่น้องเอ้ย เบิ่งสถานการณ์ซะก่อน เบิ่งลาดเล่าซะก่อนพี่น้อง จังหน่อยจังลงลุยพี่น้องเอ้ย จักสิมานหรือบ่มานพี่น้องก็ถารุ่นถาส้มไปนำกันพี่น้องเอ้ย นะ ไปจังหน่อยนี่แหละพี่น้องสิได้ลงสิได้ลุยนำกันสิได้ฮู้นำกันพี่น้อง จังหน่อยพี่น้องเอ้ย มานพี่น้องมาน
เนาะไป
มานแล้วนี่ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก ปลาดุกห่วยพี่น้อง ได้คนละโตกับผู้ใหญ่พี่น้องซ้ำกันนี่แหละนี่ โตซ้ำกันเลยพี่น้อง เห็นบอกผู้ใหญ่อยู่ทางล่างครับพี่น้องนี่ แน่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  อย่านะอย่านะ อย่านะพี่น้อง ตัวแรกพี่น้องตัวแรก หวานแหสองบาทได้ตัวหนึ่งพี่น้อง ถือว่าใหญ่เติบอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ถือว่าตัวใหญ่เติบอยู่ ไปลงลุยต่อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ผู้ใหญ่เพิ่นกำลังอัน งมอยู่พี่น้อง ไป อาโกน้ำปัก ใช่ป่ะทำแหละ นี่พี่น้อง จับมาดู
ดีลงน้ำกูสิหัวขวัญ
<laughs>
คอกะ
คอกั้งบ่
อืม
คอกั้งพี่น้องเอ้ย น้องปลาว่าพี่น้อง ได้ไปแล้วตัวแรกบ่
ไป ตัวแรก
ตัวแรกพี่น้องเอ้ย ห้วยไปเห็ดได้นะแม่ <laughs> เอาขึ้นมาโคกดีๆดีกว่า ขาวเรียบร้อยบ่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
หมูหนังก็ได้
ป้าตัวลายขนาดพี่น้องบัดนี้ <laughs> ทีมงานเบาไก่บ่นี่นะ มาทีมงานไผสบานี่ มานะบ่าวฝั่งซ้ายกับทีมงานบ่าวฝั่งซ้ายแล้วบัดเนาะ <laughs> ตึกแหกับทีมงานพี่น้อง ทีมงานแถวบ้านน้ำมงเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่เห็นบ้านอื่นบ้านไกลหรอก
กันน้ำมงเบิด
ไปลุยต่อพี่น้องเอ้ย มีแต่เด็กน้ำมงทั้งนั้นพี่น้อง ได้อีกเลยพี่น้อง ตัวที่สองพี่น้อง ตึกจนเมื่อยอย่างไรตัวที่สอง ปลาดุกน้อยพี่น้องเอ้ย มี คนมาตึกสะดุ้งน้ำพี่น้อง คนมาตึกสะดุ้งก็มีพี่น้องเอ้ยทางหลังเขานี่
โอ้หวานไปแล้วเอา
<laughs> นี่ว่าสะดุ้งก็มีพี่น้อง
สบายดีนะพี่น้องเป็นสะดุ้งน้ำกันเด้อ
แม่ป้าว่าพี่น้อง
นี่ปลาซิวก็รับทราบอยู่นะ
ซิวบ่
มันฆ่าอยู่แล้วมันนะ
แม่ปะว่าลงมาย่อสะดุ้งพี่น้อง
โอ้อยู่พังผู้แม่ป้าว่าพี่น้องเอ้ย
แม่ปะว่าเรามาตึกสะดุ้งกับเจนาแดงนะพี่น้อง
เจหน้าแดงพี่น้องเอ้ย กับเจหน้าแดง <laughs>
มองให้มอง
นำหาจนเมื่อยบ่
เมื่อไหร่ก็สิพ่อ
<laughs> เพิ่นจะมากวนนำกันพี่น้องเอ้ย นำหาคนตึกแห่
เลาะหาคนจะแท้กับบ่พ่อให้สิมาพ่อ
เลาะมาแต่ใต้ผู้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เว้ากันว่าสิลงใต้ไปแล้วว่าขึ้นเหนือพี่น้อง ผลผู้ตึกสะดุ้งก็นำลงใต้พี่น้องเลาะแต่ใต้ขึ้นมาฮอดเหนือ <laughs>
บอกก็ว่าปีจับสันเด้อ
ปลาดุกน้อยพี่น้องเอ้ย ปลาดุกแหล่น้อย <laughs> น้อยก็ตัวหาได้เสร็จก่อนอยู่พี่น้องเอ้ย
หืม
น้อยกว่าตัวหาได้ตัวก่อนนะเนาะ
อะไร
นี่แหละ น้อยกว่าจังหน่อยพี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นใหญ่กว่านี้
อืม
ตัวนั้นนี่นะ
เดี๋ยวพอแล้วอยู่ใต้นะ โอเคพี่น้อง บ้านนี้เราก็จะได้กลับบ้านพี่น้องเอ้ย ได้พออยู่พอกินแล้วเนาะพ่อใหญ่ แม่นบ่ ให้ใส่ใส่มาให้พี่น้องได้เบิ่งดู ของนะ
ไอ้
นี่พี่น้องไอ้ไร่มะม่วงก็มีอันนี้นะ ไปไปถิ่มมะม่วงเข้าไปนี่ นี่พี่น้อง
จำได้กูจะนั่งที่
อืม ได้พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ยบ่ได้ลวงได้ลายดอก อืม ปลาดุกปลาคอพี่น้องปลาขาว แห่พ่อใหญ่แห่ทีเลยพี่น้องปลาขาวก็อยู่พี่น้องปลาขาวก็ได้ อะ เอาละได้พออยู่พอกินพี่น้อง พอแล้วแรงพี่น้องเอ้ย หา หาสาวกินค่ำบ้านหน้าเฮา โอเคพี่น้อง เมื่อได้บัดนี้ อือหือ ไม่ใหญ่เท่เลยพี่น้องเอ้ย
ปลาบ่
เดี๋ยวไปดูเก็บโต้นะ ตัวสุดท้ายได้หักคอคน
สอง สี่
สองสี่หก
หก
ตึกสอง
หกเจ็ดโต
แปด
คนนี่บ่
พี่น้องเอ้ย
สิบสิบโต
สองคนนี่ไปตึก
ปลากลมจากโตนะ
สิบ
สองสี่หกแปดสิบโตพี่น้อง
ตึกสองคนนี้
ดังไพ่แม่
อ่ะ
ตึกว่างได้นะ
กินนี่บ่เข่านะ
หลายแหละ
ฮะ
พอเด็กหน่อยอันบ้านนาโมง
นี่แต่ดังไพ่คือแบบ
เออหลายคนอยู่
ต้มเอา
หลายคนเติบอยู่
ปลาคอนะ
เขาบอก
เออหลายคนตึกจะพอจังได้อะไรซะนะ
ต้ม
ได้ปลากลมสิบโตพี่น้องเอ้ย
ปลาดุกก็ต้มกิโลต้มจำเจียวกินไอ้กินเข่าได้เลยเนี่ย
ปลาขาวก็มีพี่น้อง <laughs>
อืมโอ้ย
โอ้ยเสียงหัวพี่น้องเอ้ย
หลานสาวพี่
เออ
เสียงเสียงหัวลานชาวเนี่ย
น้อง
เออ
เออน้อง
ปลาขาวปลาคิ้วต้มปลาดุกนะปลาคอตัวมันตายนะ
<laughs>
ต้มสมโลดเมื่อสมน้ำกินเนี่ย
ยังไงแหละห้วยเลยพี่น้อง
อืม
เห็ดเจียวลงมาดีๆ
ห้วยเลย
กิน
อืม
โอเคพี่น้องท่านขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
ปิ้งกินโลดเจ้านะ
มาต้มกินบกบกกินหม้อ
จังได้ก็ซอยเป็นกำลังแห่งใจ
บ่
กินยาฮะปันมาโลดค่ะ
เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
ปันมาโลด
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะ
มันค่ำแล้ว
ดังไผ่จีกินดอกเนี่ย
อันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง
ปลาขาวน่ะจะโตสองโตส่งไหวรถมันจริงไง สิดังไผ่จีกินดอก
น้ำเงียงมันเบิด
แม่นฮักเงียงหมดเลย ส่วนคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
ตึงเฮ็ดทีแล้วนะ
กดไลค์กดแชร์แน่
โอ้ยไปหากามาพี่น้องเอ้ย หากามา
เออ
ไปตึกไปตึกไต่พี่น้องมื้อนี้นะ
อ้าปลาอีพ่อมา
ได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย ได้พอกิน พอแล้วแรงพี่น้อง ปลายังนะ ปลาดังวะปลาปลายอดฮิต
ปลาอันนี้ก็จะเอามุกเอา
ปลายอดฮิตพี่น้องปลากดพี่น้องเอ้ย
ปลากูดปลาเพาะหนูหมัก
เดี๋ยวเทลงเด้อตัวนี้ใส่ขี้เลย
ตัวนี้บ่ทันใส่
ยัง
ใส่เห็ดหยังมุกดูแหละ
ปลายอดฮิตพี่น้องเอ้ยได้จักโตปลายอดฮิต
หนึ่ง
นับเบิ่งดู
สอง สาม สี่ ห้า ใส่ถุงยางไว้
ได้หาโตพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาใส่กว่า
อ้าวคงสิเอือบเนาะ
น้อยถ่ายซะก่อน ให้พี่น้องได้เบิ่งซะก่อน
ใจร้อน
สี่ห้าโตพี่น้องเอ้ย แม่ไข่ไว้เยอะเนี่ย ปั่นกันพี่น้องหกคนไปหกคนพี่น้อง ที่แรกก็ไปลายอยู่มานะพี่น้องเอ้ย เขาป้าว่าก็ไปพี่น้องกับผัว กับผัวเพิ่นหักมาก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปนำกันนั่นแหละพี่น้องเพิ่นหักมาก่อนเนาะ ปิ้งพี่น้อง ปิ้งหรือว่า ป่นก็แซ่บคือกันพี่น้องเอ้ย ป่นก็แซ่บเหมือนกันนะ พี่น้อง
ปิ้งจำแจ่วมักปิ้งจำแจ่ว
ป้า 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 อืมป้า ป้าอันนี้ก็ป้า อันนี้คือใส่ขี้แหละพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ยังบ่ทันได้ใส่ขี้ ปั่นกันหกคนพี่น้อง ได้พละสี่หาโตปรากฏกับพี่น้องเอ้ย ปลายอดฮิตเพิ่นว่า ฮะ
มึงยับออกก่อนลูก
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งได้พี่น้องปรากฏ
เอาดังๆ
หากินยากได้ ปีละเทื่อพี่น้อง
อันนี้ก็ให้แก้อย่างเดียวลงแล้ว
ได้ขนมให้แกอย่างเดียววะ อ่ะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นให้แกขนมให้บ่าวพรนี่ก็ บ่าวพรจอมอัน ป่วนนี่พี่น้องเอ้ย โอเคเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดนี้เฮาก็สิขอปิดคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง จังได๋ก็ซอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวฝั่งช้ายทำคลิปต่อไปแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดนี้เฮาก็สิขอกล่าวคำว่า สำบายดีพี่น้อง ลาก่อยพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
ว่าพอเอ้ยอย่าว่าอีกแล้ว